กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจวัชรชัยสมใจ หมู่ 1 หมวด 3 กองร้อยที่ 2 กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง เลขที่ 83 ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องการประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์นั้น คือการทำงานในการสื่อสารกันระหว่างองค์กรและสาธารณะ หรือแสดงต่อผู้ชมหรือประชาชน โดยใช้เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับสาธารณะ เป็นการรายงานข่าว โดย เช่นการพูดในงานชุมนุมหรือทำงานร่วมกับแหล่งข่าวต่างๆ การประชาสัมพันธ์นั้นมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่หน่วยงานองค์กร สถาบัน และความรู้ความเข้าใจตลอดจนการรายงานของหน่วยงานองค์กรต่างๆ ในขณะเดียวกัน การประชาสัมพันธ์นั้นก็เป็นเหมือนประตูที่เปิดรับความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งมีการคิดแสดงความคิดเห็นต่างๆ เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในทั้งหน่วยงานต่างๆของรัฐหรือเอกชน การประชาสัมพันธ์เพื่อให้รู้เข้าใจและสามารถนำไปประชาสัมพันธ์เป็นเครื่องมือในการสร้างความสำเร็จให้แก่องค์กรหรือหน่วยงานสถาบันครับ ความหมายของการประชาสัมพันธ์มีทั้งหมด 4 หัวข้อหลักๆก็คือ 1. คำว่าสถาบัน สถาบันคือกิจการที่บุคคลได้จัดทำขึ้น โดยประสงค์ดำเนินการใดๆในสังคมนั้นให้ลุล่วงไปตามความปรารถนา เช่น ถ้าเป็นกิจการด้านการเมือง การปกครอง สถาบันอาจมีรูปเป็นรัฐบาลหรือหน่วยงานราชการต่างๆ ถ้าเป็นกิจการนะครับ 2. กลุ่มประชาชน กลุ่มประชาชนคือกลุ่มประชาชนที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน อาจจะแบ่งเป็นลักษณะต่างๆ เช่น ความสนใจ ระดับการศึกษา ความรู้ หรือฐานะ หรือรายได้ต่างๆครับ กลุ่มของประชาชนก็จะเป็นกลุ่มขึ้นอยู่กับลักษณะและประเภทของสถาบันนั้นๆ 3ครับคำว่า ความสัมพันธ์อันดี คือการ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานกับกลุ่ม ประชาชนเป้าหมายของสถาบันกิจกรรมนั้นๆ สถาบันได้จัดทำขึ้น จนกระทั่งดำเนินงานใดๆของสถาบัน ไปควร จะให้เกิด ความสัมพันธ์อันดีต่อกลุ่มประชาชน 4. คำว่าประชามติ ประชามติคือความคิดเห็น ของประชาชนที่มีต่อหน่วยงานครับ การประชาสัมพันธ์ในแง่ความร่วมมือสนับสนุน เนื่องจาก ความรู้สึก ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน หรือว่าจะเหมือนกันก็ได้ ดังนั้น สถาบันจึงควร ศึกษาความคิดเห็นของประชาชน ว่าสนใจมากน้อยเพียงใดให้ความสนับสนุนหรือไม่ การคัดค้านหรือยอมรับ เมื่อสถาบัน ได้ศึกษา สภาพความคิดเห็นของบุคคลแล้ว ก็จะหาทางแก้ไข หรือ <coughs> การรับฟังความคิดเห็นความเข้าใจของประชาชน ครับ <coughs> ต่อมา ความสำคัญ ของการประชาสัมพันธ์ ที่มีต่อองค์กรและสถาบัน ก็จะมี 4 หัวข้อหลักด้วยกันนะครับ คือ 1 การประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมภาพลักษณ์ครับ การประชาสัมพันธ์ส่งเสริมภาพลักษณ์ เป็นการที่หน่วยงานประสบความสำเร็จ ทางด้านกำไรให้กับพนักงานในรูปของ เงินเดือน มีสวัสดิการต่างๆครับ <coughs> ในขณะเดียวกันหน่วยงานก็เป็นสมาชิกที่มีความรับผิดชอบ ต่อประชาชนหรือเพื่อนบ้านที่ดี มีนโยบายส่งเสริมพนักงานให้มีตำแหน่งความรับผิดชอบที่สูงขึ้น รู้จักมี การฝึกอบรมและพัฒนาครับ 2. การประชาสัมพันธ์ช่วยป้องกันรักษาชื่อเสียงของหน่วยงานได้ครับ คือการประชาสัมพันธ์ช่วย ป้องกันชื่อเสียง มีการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง รวมทั้งการบริการต่างๆให้ตรง ความต้องการของประชาชน เกิดความเข้าใจ ในแง่ดีซึ่งเป็นผลในการนำไปแสดงความคิดเห็น หรือจะเป็น แง่ร้ายก็ได้เนาะ อาจจะนำไปวิพากษ์วิจารณ์ให้เกิดเสียชื่อเสียง ย่อมไม่มี ผลดีเลย เพราะหน่วยงานได้ตรวจสอบความคิดเห็นทัศนคติของประชาชน ก็จะคอยปรับปรุง ดูแลอยู่เสมอครับ ต่อมา หัวข้อที่ 3 การประชาสัมพันธ์ช่วยสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง เป็นการ ทำให้ข่าวสารและเป็นข้อเท็จจริงที่ดีที่สุดครับ ไม่ใช่เป็นการโฆษณาหรือพูดลวงยั่วยุเพื่อ ให้เกิดความร่วมมือ <coughs> หรือการโน้มน้าวในทางที่ผิดต่อกลุ่มประชาชนครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย การประชาสัมพันธ์ทำให้เกิดความเข้าใจระหว่างบุคคลและหน่วยงานนั้น จึงต้องร่วมมือกันทุกฝ่าย และส่งผลดี ต่อกันและกันครับ 4. การประชาสัมพันธ์ช่วยการขายในการตลาด อีกด้วยนะครับ การประชาสัมพันธ์ เป็นการสร้างทัศนคติที่ดีต่อหน่วยงาน เมื่อประชาชนมีค่านิยมหรือรู้สึกดี ก็จะมีใจพร้อมที่จะรับฟังข่าวสารเกี่ยวกับ สินค้าหรือบริการต่างๆ ที่หน่วยงานได้จัดมาให้ ซึ่ง เป็น แรงกระตุ้น ที่มีความต้องการของผู้อยากได้ หรือจะซื้อสินค้าหรือขายบริการดังกล่าว <coughs> ครับ ส่วนการประชาสัมพันธ์ของผมก็ขอจบ การรายงานนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ